ครับก็วันนี้ก็เป็นวันนะครับวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเป็นวันที่พวกเรา ภูมิใจนะครับที่ฟันฝ่าอุปสรรคมาจาก ที่เรามีสัจจะศรัทธาบารมีร่วมกันร่วมกันทุกคนนะครับ เพื่อให้ ทุกคน มีความหวังนะครับ มีความสุข แล้วก็มีสิ่งที่ดีๆกลับไปในปีนี้นะครับเป็นปีใหม่นะครับแล้วก็คิดว่าที่เราต่อสู้กันมาเนี่ยสามปีเวลาสามปีวันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่า จากแรงบันดาลใจจากความศรัทธานะครับแล้วก็สัจจะแล้วก็บารมี ทำอะไรก็ได้ในโลกนี้เราจะประสบความสำเร็จนะครับก็คิดว่าอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาดูคำว่าสัจจะศรัทธาบารมีทำอะไรได้บ้างนะครับ ขอบคุณครับ
หนังแนวนี้ปกติแล้วคนไทยจะไม่ค่อยเห็น มันเป็นหนังแนวอะไรยังไงบ้างครับ
หนังแนวนี้มันเป็นหนังแนว ก็ เรียกว่าเป็นแนวปรัชญาก็ได้นะครับเป็นแนวปรัชญาแล้วมันเป็นเขาเรียกวัฒนธรรมของคนไทย รวมไปถึงความผสมผสานกับความร่วมสมัยของเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ความตั้งใจของความสามารถของนักดาราด้วยเพราะฉะนั้นมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นการเอานวัตกรรมมารวมกันนะครับเป็นบูรณาการตั้งแต่เรื่องของประวัติศาสตร์นะครับเรื่องของความเชื่อเรื่องของปรัชญา ของเราเรื่องสัจจะศรัทธาบารมีเรื่องนวัตกรรมของเทคโนโลยีต่างๆนะครับเรื่องแสงสีเสียงแล้วโดยเฉพาะเรื่องนักแสดงเนี่ยวันนี้ทุกคนจะเห็นว่าหนังจริงๆแล้ว จากสตอรี่หรือว่าเรื่องราวก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากแต่มันทำให้เกิดความต่อเนื่องเกี่ยวโยงกับนะฮะสัจจะศรัทธาบารมีความบริหารซึ่งเรื่องพวกนี้มันไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองอยู่แล้วครับที่คาดหวังทุกคนนะวันนี้นะก็คือหนึ่งก็คือตัวไอ้ไข่นั่นแหละครับว่าทุกคนมีความศรัทธาจากไอ้ไข่มาจากอะไรทุกคนได้อะไรจากไอ้ไข่มาบ้างอย่างที่บอกนะได้อะไรจากไอ้ไข่วันนี้ สิ่งที่ไอ้ไข่ให้เรามาเนี่ยเราจะสอบสนองด้วยอะไรบ้างก็คือให้ทุกคนเนี่ยมีความ สุขแล้วก็มีปรัชญากลับไปบ้านนะครับมาดูว่าคนไทยเป็นยังไงดูนวัตกรรมเป็นยังไงแล้วโดยเฉพาะเรื่อง เรื่องเขาเรียกว่าอะไรเรื่องความเป็นตัวตนที่ดีเช่นสัจจะศรัทธาบารมีนี่คือความคาดหวังของเรานะครับก็คือจากที่บอกว่า โควิด สิบเก้า เนี่ยมันเกิดทั้งโลกนะครับ คนไทยฝ่าฟันมาได้เนี่ย จากความเจ็บปวดหลายๆอย่างนะครับ เรื่องชีวิตก็ดี ทรัพย์สินก็ดี ความสุขในครอบครัวก็ดี วันนี้เป็นตัวอย่างของพวกเรานะฮะนักนักดาราทุกคนเนี่ยสร้างหนังสามปีนะแสดงสามปี แต่ค่าตัวเท่าเดิม ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ค่าปันผลจากตั๋วก็ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ทุกคนเนี่ยให้สัจจะกันไว้ว่าต้องทำให้เสร็จ ทุกคนวันนี้ไม่มีอะไรได้เลยนะ มีแต่ว่ามีแต่ว่าความภูมิใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแรงบันดาลใจกับวงการหนังไทย แรงบันดาลใจจากคนที่มาดูหนังเรื่องนี้ แรงบันดาลใจจากคนที่มีความศรัทธา แต่ความศรัทธาเนี่ยจะมีความเกี่ยวเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงไปถึงการทำงานก็ดี การมีชีวิตในครอบครัวก็ดี การต่อสู้กับปัญหาในอุปสรรคในโลกนี้ก็ดี แต่สุดท้ายกลับมาที่เมืองไทยคือความศักดิ์สิทธิ์ อภินิหาร อภินิหารคือความเชื่อ ความเชื่อมาจากสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าวันนี้ ทุกโรงทุกตั๋วทุกที่นั่งนะครับ เก้าสิบเก้า บาท ไม่มีอะไรที่ต้องการอะไรมากกว่านี้แล้ว ต้องการให้ทุกคนเข้าไปดู เข้าไปเอาศรัทธาตรงนี้กลับมาใช้ในประโยชน์กับครอบครัวนะครับ แล้วก็กับทุกๆอย่างที่เรามีอยู่ ไอ้ไข่นี่แหละครับ จะเป็นตัวตัวหนึ่งที่ตัวชี้วัดให้เราต่อสู้ไปข้างหน้าได้อีก
วันที่วันที่เก้านะครับที่เก้ามกราเป็นเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของปีนี้นะครับผมว่า เราบอบช้ำกันมามากแล้วครับกับกับเศรษฐกิจทั่วโลกที่บอบช้ำกัน ของเราเองก็ไม่น้อยไปจากไปจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
เออเดี๋ยวให้เขาออก
เพราะฉะนั้นอยากให้ปีนี้เป็นการเริ่มต้นวันที่เก้าวันนี้เป็นการเริ่มต้นก้าวแรกของเราในปีในปีพศนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนฟื้นจากความเศร้าโศกในความบอบช้ำอยากให้เป็นปีที่เริ่มต้นกัน
ครับ
แล้วก็ภาพยนตร์ไอ้ไข่อยากจะให้เป็นภาพยนตร์ที่เขาเรียกว่าปลอบขวัญปลอบขวัญนะครับปลอบขวัญที่เราเสียขวัญกันมาหลายปีนะครับ อยากให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นความสุขของทุกคน แล้วก็ได้มีพลังในการต่อสู้กับกับเศรษฐกิจแล้วก็เชื่อว่าปีนี้จะเป็นปีที่เศรษฐกิจเราเริ่มเริ่มจะดีขึ้นนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาชมภาพยนตร์กันเยอะๆเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับตัวเองครับ
ก็ ฝากติดตามภาพยนตร์เรื่องไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์แล้วกันค่ะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราแน่นอนเราทำมา สาม ปี ถือว่านานมากนะคะ ก็คือตั้งแต่ต้นโควิดจนถึงตอนนี้มันเริ่มซาลงแล้ว
อืม
ในทางเดียวกันรู้สึกว่า แน่นอนค่ะเศรษฐกิจอะไรมันก็ดีขึ้นใดๆมันก็ดีขึ้น ก็อยากให้ภาพยนตร์ไทยเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่เหมือนปลุกกระตุ้นให้อาการรับชม engagement กลับมาที่ภาพยนตร์ไทยอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆ แล้วก็เหมือนเขาเรียกว่า เราตั้งใจกับเรื่องนี้แล้วก็เราทุกคนรวมทั้งทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเลยค่ะ
อืม
เราเรื่องนี้เราใส่เต็มที่สุดๆค่ะ นอกจากนั้นเรารู้สึกว่าเราอยากได้ผลตอบรับที่ดี อยากให้ทุกคนแบบตั้งใจ แล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันเหมือนมันเป็นเหมือนแรงสนับสนุนกันเหมือนกันเหมือนเป็นกำลังใจให้ให้เราทุกคนอยากที่จะทำภาพยนตร์ไทยต่อไป ให้มันไปไกลถึงทั่วโลกนะคะ ใช่ค่ะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม สิบเก้า มกราคมนี้นะครับ ผมอยากให้คนไทยนะครับกลับมาดูหนังไทยนะครับบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็หนังไทยก็ซบเซาประมาณหนึ่งเลยนะครับ แต่เรื่องนี้ผมผมเชื่อว่า ถ้าทุกคนได้ดูนะครับ ผมว่าทุกคนต้องชอบแน่ๆนะครับ ฝากด้วยนะครับ กับราคาตั๋วแค่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับผม สิบเก้า มกราคมนี้ครับ
ก็มาดูอีกคนหนึ่งก็คือน้อง ก็เอาหน่อยที่
ว่าค่ะ
ว่าได้อะไรมากลับมาบ้างจากไอ้ไข่ได้ได้แชมป์โลกมายังไง
พอแล้ว
ค่ะ ก็ก่อนอื่นขอฝากก่อนแล้วกันนะคะ ก็ ก็อย่างที่บอกนะคะว่า ก็อยากจะหวังว่าให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของภาพยนตร์ไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็มันมีทุกอย่างอยู่ในนั้นจริง ๆ ก็อยากจะให้ทุกคนเข้ามาดูค่ะ ถึง ถึงว่าจะมี อาจจะมีคนที่ไม่รู้จักไอ้ไข่ หรือว่ารู้จักอยู่แล้ว เราก็จะมารู้จักไอ้ไข่พร้อม ๆ กันจริง ๆ ในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ สิบห้า สิบเก้า มกราคม ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ เด็กๆก็ดูกันได้เด็กๆจะดูแล้วรู้สึกเหมือนว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นซูเปอร์ฮีโร่
<laughs> อ่า อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
นะฮะ คล้ายๆซูเปอร์ฮีโร่ เพราะฉะนั้นมาดูเทคนิคมาดู ซี จี มาดูอะไรกันแล้วก็ก็จะเห็นเด็กๆ
อ่า
ไม่ไม่ใช่ไข่ไข่ไม่ใช่หนังผีนะครับ
ค่ะ
จะเป็นหนังแนวอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ซึ่งซึ่งอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นปาฏิหาริย์ที่เราเราได้สร้างมาจากความเชื่อความศรัทธา แล้วก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนเจอกับตัวเอง แล้วเราก็มารวบรวมเพื่อจะเพื่อจะ
เพื่อที่จะเรียบเรียงต่อ
ให้ ให้ให้ให้คนดูได้ดูได้เห็นตามนั้น
ชม
เพราะฉะนั้นอิทธิฤทธิ์หรือปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์จะไม่ใช่เรื่องที่ที่เหนือไปกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริง แต่อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าเอ่อเรื่องราวที่มันเป็นภาพยนตร์ไทยที่มันเป็นความเชื่อเป็นเรื่องราวที่กลิ่นไอไทยเนี่ยเราก็จะไม่ทิ้งนะครับในกลิ่นไอแบบนี้ แต่เราก็จะผสมผสานในเรื่องของ ซี จี เข้าไป ก็จะออกมาในรูปแบบของคล้ายๆซูเปอร์ฮีโร่เล็กๆเข้าไปดูในโรงครับ
ต้องบอกว่าถ้า search เป็นประเภทก็คือจะเป็นประเภทแฟนตาซี
ก็
แต่ในทางเดียวกันก็ออกแนวแฟนตาซีไซไฟไม่ใช่ horror นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นดราม่าโรแมนติกพีเรียด
มี period ด้วย ใช่
ครบทุกแนวจริงๆ แต่อะถ้าเอาเป็นว่าเน้นก็จะเน้น ซี จี เน้นการบูเน้นแอคชั่นค่ะ
อ่า
ใช่
เก้าสิบเก้าบาทว่าคุ้มนะ
ใช่
ได้ดูทุกอย่างเก้าสิบเก้าบาท
ต้องรอชมไปด้วยกันในโรงภาพยนตร์นะคะ นี่ก็อยากดูมากๆแล้วเหมือนกัน ใช่ใช่ค่ะ
<laughs>
ไงก็ฝากฝากบอกต่อกันด้วยนะครับว่าดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วเนี่ยฝากพี่ๆนักข่าวด้วยนะครับว่าหลังจากชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันออกไปแล้วเนี่ยถ้ามันดีก็ช่วยบอกต่อนะครับถ้ามันไม่ดีตรงไหนก็ติชมกันนะครับเพราะว่าโอกาสข้างหน้าที่เราที่ที่ผู้สร้างเองหรือว่าผู้กำกับเองที่จะพัฒนาในภาพยนตร์ไทยอยากให้เป็นกำลังใจครับดีหรือไม่ดีเราดูแล้วเราก็ติชมกันนะครับ
ครับ